สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์ channel เนาะค่ะมื้อนี้กับพาพี่พาน้องขึ้นเขาจะหาเบิงผักหวาน ลูกผักหวานนะแม่รู้ก็เออยังหมักผักหวานสุก ลูกค้าสั่งค่ะ แล้วก็สิเอาไปเพาะปลูกหลังบ้านให้มัน หลายๆเลยค่ะ เวลาเฒ่าโตขึ้นมาแก่ขึ้นมามันขึ้นเขาบ่ได้นะพี่น้อง มื้อนี้กับมากับสหมุนมาครบเลยจานห้าโต นี่กะมาสิพามาเบิ่งผลงานว่าตอนนี้ขึ้นมานั้นได้อีหยังแน่แล้วเนาะจ้ะ ขึ้นมาก็ถือว่าโชคดีจ้ะพี่น้อง มาพ่ออีลอกแล้ว แต่เลี้ยวเบิ่งต้นผักหวานเดี๋ยวก่อนที่ลูกเดี๋ยวแม่เอาให้ เลี้ยวเบิ่งต้นผักหวานต้นนั้นนะจ้ะมันมีลูกเลยล่ะ มันมีหน่วยซุกแล้ว มันมีซุกแล้วโอ้ยเอียงเนาะค่ะกล้องก็ได้ มันชันตั้งบ่ได้พี่น้องเบิ่งข้างหลัง มันบ่มีหม่องสิตั้งให้สิตั้งหม่องใด มันนี่ก็เลยลูกน้องลงมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำให้ลูกน้องก่อนเลยจ้ะ ก็ เอาน้ำให้ลูกน้องก่อนนะเดี๋ยวจะพาเบิ่งผลงานก่อนตอนนี้ได้อีลอกนี่แหละถูกไปอีพารวย เล่นน้ำทำไมขึ้นเขานะ มารวยจะเอาตีนเคลียร์ไม่ได้นะลูก รอถุงทอง นี่ก็ได้อีลอกเลยพี่น้องงามงามกำลังอ่อนเลย ถุยมารวยนี่จ้ะ กำลังอ่อนขึ้นมา ขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งแล้ว ขึ้นมาหอดใกล้สิหอดสันนะเด้อจ้ะสันเขาแล้ว เลยได้อีลอกแล้วก็เก็บผักหวานมานำ เก็บผักหวานมานำจ้ะ เดี๋ยวผักหวานก็งามงามแต่แต่ละต้น แล้วสิไปเอาหมากผักหวานที่ไปปีนเอาต้นผักหวานถ้าตอนปีนกะคือเสียทายบ่ได้ก็สิเอาลงมาให้เบิ่งเพราะว่ามาผู้เดียวเด้อจ้ะ มันบ่มีผู้ใดจับกล้องให้แล้วต้นผักหวานมันสูงเดี๋ยวจะขอปีนแล้วก่อน แล้วสิพาเบิ่งผลงานว่าได้หยังแน่หยังแน่เนาะจ้ะเดี๋ยวสิเอาขนมให้ลูกน้อง ให้ลูกน้องพักผ่อนก่อนนะจ้ะเดี๋ยวเราย่างกันอีก นี่สิได้แกงอีลอกนี่แล้วจะมื้อแลงนี่ แซ่บเลยจ้ะมื้อแลงนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาขนมให้ลูกน้องก่อนเด้อจ้าถุงทองก็ยังไปใส่โบมาเลยเนี่ย อีลอกค่ะ โอ้ยอ่อนๆยังบ่ยาวไปอีกสองต้นอยู่ กิ่งก็ขาดไปละ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวไปเห็นแล้ว ผักหวานเม็ดหวานสุกนะ สุกแล้วไปไปเบิ่งน้ำกันใกล้ๆจ้ะ ขึ้นฮอดต้นแล้ว ก็สิบ่เห็นเนาะแต่มันสิย้อนแสงอันนี้ เดี๋ยวขึ้นหน่อยเอาก่อนเด้อ ขออนุญาตเด้อจ้ะ ขอปีนต้นมึงหน่อยความสูง เมื่อย เดี๋ยวขออนุญาตปีนต้นก่อนเด้อพี่น้อง ลงมาจังเบิ่งเนาะจ้ะ ลงมาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนแรกเอาถุงขึ้นไปเก็บ เต็มถุง บ่ได้เอาเบิดเด้อจ้ะถึงต้นก็ยังปล่อยเขา ปล่อยให้เขาหล่นลงมาเกิดตามธรรมชาติพร้อมเด้อจ้ะสิบ่ได้เอาเบิดเด้อจ้ะแต่ละต้นยังมีลูกมียังอยู่เด้อจ้ะ โอ้ยแมงไหม้ก็หลายหลายจากแมงเอียง เดี๋ยวเด้อจ้ะมันขออนุญาตเก็บกันเด้อพี่น้อง นี่ เจออีลอกแล้วจ้ะ ไปทางโน้นเห็นตรง เก็บผักหวานต้นนี้นะ ลูกผักหวาน งามงาม สิเอาไปเบิด หลายอยู่เด้อ โอ้ดก สิไว้คาต้นเพิ่นนำ ไว้เพิ่นหล่น ขึ้นตามป่าเขาธรรมชาติแต่ส่วนมากมันบอกกับค่อยจะขึ้น หันหลังมา หนึ่งดอกหนึ่งสองดอก โอ้สิตกแต่เขานี่แหละ โอ้ขาด อีลอกกะห่างห่างเด้อจ้ะทางนี้ บ่ค่อยมีทั้งหลายคือทั้งอีสานเด้อจ้ะ ดูไกลกัน มาสรุปผลงานนะจ้ะพี่น้อง ขึ้นเขามื้อนี้ก็ได้ดอกกระเจียวเด้อจ้ะ พ่อเฮ็ดล้ม บุกี้ดอกดอกจ้ะ ผักหวานก็งามงาม หวาน เก็บลงมาแกงได้อีลอก ได้ผักหวานสิบลูกผักหวานเม็ดผักหวานมามาขายนะลูกค้าเขาสั่งเนาะจ้ะ อย่าลืมนะจ้าพี่น้องฝากคลิปฝากช่องเนี่ยเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไนท์ channel เนี่ยเด้อจ้า หาอยากหากินอยู่น้ำบ้านนอกนี่จ้ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไว้เพียงซ้ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะลูกน้องก็เมื่อยแล้วน้ำกินก็หมดแล้วจ้ะ น้ำกินเอามาสามขวด ลบมุมกันละ หมดแล้วจ้ะบ่เหลือพ่อขวดแล้ว หมดทุกขวดเลย สามขวด สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะลูกน้องก็ หิวน้ำละแม่ก็หิวน้ำละสามขวดเกลี้ยงเลย ขนมซื้อมาห้าสิบบาทหมดแล้วจ้ะ ไปพี่น้องกลับบ้านกันจ้ะ ลุงทองฝากคลิปสิคะ เหนื่อยแล้วค่ะหนูจะกลับบ้านแล้วค่ะเออไป สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ